เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดี ประชาราษฎร์สดุดี 100 ปีแห่งความทรงจำ วันนี้เสนอตอน พระปรีชาสามารถแห่งยุวกษัตริย์
สารคดีประชาราษฎร์สดุดี ร้อยปีแห่งความทรงจำ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ขณะพระชนมายุ 16 พรรษา ทรงเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พระองค์ทรงเข้าศึกษาได้2 ปี ทรงสอบไล่ในระดับอนุปริญญา ปรากฏว่าทรงสอบผ่าน และได้คะแนนอย่างดีเยี่ยม ท่ามกลางวัฒนธรรมตะวันตก พระองค์ทรงห่วงใยในทุกสุขของชาวไทยอยู่เสมอ ระหว่างปิดภาคเรียนฤดูร้อน ทรงฝึกฝนภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย พระพุทธศาสนา และประวัติศาสตร์ไทยเพิ่มเติม พระองค์มีพระปรีชาสามารถทางด้านภาษา ทรงใช้ภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน และอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ในการเสด็จนิวัตพระนครครั้งที่สอง เมื่อพุทธศักราช 2488 พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของประเทศ โดยเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการของหอสมุดแห่งชาติ ทรงเยี่ยมสถานศึกษาหลายแห่ง เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรเป็นครั้งแรก ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ครั้งที่สอง ณ หอประชุมราชแพทยาลัยศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ พระองค์มีพระราชปรารภให้มีแพทย์เพิ่มขึ้น เพื่อให้เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชน โรงเรียนแพทย์แห่งที่สองจึงได้ถือกำเนิดขึ้นที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งในปัจจุบันคือคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยพระปรีชาสามารถรอบด้าน พระองค์ทรงเป็นยุวกษัตริย์ ผู้มีพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา และทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์